ตัวนี้เป็นโต๊ะปรับระดับนะครับที่ใช้มือหมุน ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่แข็งแรงพอได้มาแล้วโอ้โหใช้ได้เลย ก็เลยจัดมารีวิวเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของเขาแกะกล่อง unbox ให้เลย ตัวนี้นะครับเขาก็ห่อมาจะมีโฟมซับมีคู่มือการติดตั้ง มีขาตั้ง 2 อันนะครับ มีแผ่นรอง แล้วก็ตัวยึดต่างๆ ตัวนี้นี่เขาก็ห่อใส่ถุงมา แล้วก็เช็ดทำความสะอาดออก หลังจากที่เราวางกองกันแบบนี้นะครับ เราก็มาประกอบขากันก่อนหาน็อตครับน็อตเวลาเราหาคือลองเอาน็อตมาหมุนกับตัวที่เราจะประกอบก่อนนะครับ นี่ผมก็เอาตัวน็อตเนี่ยเขี่ยออกแล้วก็มา มันจะมีน็อตอยู่สักตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นอยู่หนีบ หมุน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 เข้าไป ถ้าพอได้อย่างนี้แล้วเป็นอันว่าใช้ได้ เราก็หาน็อตที่มันเหมือนกันนะครับ มาใช้ พอเราหาได้แล้วนะครับ ก็จะได้น็อต4ตัวแบบนี้นี่ที่อยู่บนมือ เราก็เริ่มประกอบกันเลยครับ ให้นำขามาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาน็อตที่เรามีเนี่ยมาหมุนใส่เข้าไปเลย โดยเวลาหมุนตอนแรกอย่าเพิ่งเอาไขควงให้ใช้มือไปก่อน เพราะถ้าลงล็อกแล้วมันจะหมุนง่ายนะ พอชัวร์แล้วเราก็เอาไขควงหรือเป็นพวกไขควงไฟฟ้ามาหมุนได้เลย ทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็ใช้แท่งแกนหมุนที่เป็นเส้นตรงลักษณะแบบนี้นะครับ เอามาใส่ มันจะมีล็อกของเขาอยู่ เราก็ใส่ให้ตรงล็อก เราก็ดูดีๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนหกเหลี่ยมใส่เข้าไป เราก็ค่อยๆใส่ มันจะมีล็อกอยู่ เราก็ดันไปปุ๊บ มันก็จะสุดพอดี อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ขยับให้เข้าที่นะครับ พอเราขยับแล้ว ก็เลื่อนไอ้ตัวขาของเราอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้เข้าตรงรู หารูให้เจอ เราใช้ตาน่ะส่องเข้าไปตรงไหนก็ได้ แล้วก็ใช้มือเอาน็อตหมุน อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ข้อสำคัญของเรา ให้เราเอาตัวแกนหมุนของเราเนี่ย เอามาหมุนลองดูก่อน ว่าขึ้นลงได้ปกติหรือเปล่า ขึ้นลงเท่ากันหรือเปล่า ถ้าขึ้นลงเท่ากันแล้วก็จัดการได้เลย แต่ถ้าไม่เท่ากัน เราก็ต้องถอดไอ้ตัวฝั่งที่เราใส่เนี่ยไปเทียบกับฝั่งขวา ว่ามันติดอะไร ให้หมุนเท่ากันแบบนี้ไม่ฝืดไม่ขัด ต่อมาเราจะติดแผ่นกันคายออกนะครับ ก็หาน็อตแบบแหลมๆตัวนี้แล้วก็ใส่แหวนให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำแผ่นไม้ที่เป็นแผ่นยาวๆตัวเล็กๆอันนี้นะครับ เอามาประกบวางให้เรียบร้อย แล้วก็เอาน็อตที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมาใส่ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกันครับ นี่ข้างๆก็จะมีรูอยู่2อัน ให้เรานำไอ้ที่หมุนเนี่ยออก แล้วก็เอาน็อตตัวยาวๆที่พร้อมใส่แหวนมาแล้วหมุนเข้าไป เนี่ยเราก็ใช้มือหมุนก่อน เพื่อดูว่ามันแน่นแล้วหรือยัง อันล่างด้วยเอาใส่ไว้แบบนี้นะครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆประกอบ พอตรงล็อกแล้วนะครับ ก็นำไขควงเนี่ยมาหมุนเข้าไป อันนี้เป็นรูปภาพข้างหน้าเลยเนี่ย หมุนไปมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ ให้เราค่อยๆหมุนไปนะครับ มันก็จะไม่รูด แล้วก็จะใช้งานได้ทั้งบนและล่าง พอเราหมุนได้แล้ว บางทีเรามีพวกไขควงสว่าน ที่เป็นไฟฟ้าแบตเตอรี่ แล้วก็เอามาหมุนได้เลย ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งตัวขานะครับ ตัวยึดไว้ข้างล่าง จะให้เป็นดำๆแบบนี้มา แล้วก็มาหมุนข้างบนเนี่ย เอามาหมุนใส่เข้าไปได้ เราก็หงายตัวโต๊ะขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไอ้ตัวหมุนๆเนี่ยมาเสียบด้านข้าง แล้วก็ทดสอบหมุน หมุนขึ้นหมุนลง นี่ อันนี้คือหมุนขึ้น หมุนสุดไปเลยครับ จะได้รู้ว่ามันมีติดขัดตรงไหน ถ้ามีติดขัดอยู่ลองตรวจสอบให้ดีๆตามวิธีที่บอกไปข้างบน แต่ถ้าหากใช้งานแล้วยังติดอยู่ให้ส่งแจ้งเคลมกับร้านที่เราสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดพิกัดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ราคาดีแน่นอน